มาเมืองหลังนี่ครับพี่น้อง เบ็ดจุ่มลงไปในน้ำ เบ็ดเปียกๆอยู่ อุ้ยอยู่ อยู่ครับอยู่เนี่ย อยู่นี่ครับเนี่ย ครับหลังนี้ ถืกแล้วครับนี่เป็นปลาคอครับ โอ้ย ของหญ้าจัว ตายแล้วครับ <laughs> เอา หลังนี้โกงลงน้ำเลยครับ แต่ว่าหันบ่ติงครับ <laughs> โอ้ยคันมันมีโตกับมันตาย หรือว่าสั่นกับบ่มีครับบ่มีโตเอามาเมืองกันครับ มาลุ่นมาลุ่น มีแต้มมีโตบ่ โอ้มีอยู่ครับ มีอยู่ แต่ว่าหันตายคือว่าน่ะครับ โอ้ หลังนี้ครับ หลังนี้ถือปลาคออยู่ครับนี่ โอ้ นี่ครับ ปลาคอน้อยเอา พอได้ปนอยู่ นี่แหละครับ เข้าไม้อีกแล้วมื้อนี้ เนี่ยสัมภาระครับ สัมภาระ นี่ครับทะเบียนรถก็ได้ ถ้าไปพ้ออยู่ทางอื่นก็ทักทายกันเด้อครับ FC ทั้งหลายก็ได้ <laughs> เอา มานำกัน3คนครับมื้อนี้ ผู้ที่แรก ดอนดำเกิงครับ
ของแท้
ดอนดำเกิง
ของแท้บ่ใส่เกือบ
ของแท้บ่ใส่เกือบ เสือแอนครับดอนดำเกิง
ได้กลับมาคือเก่า
เท่า
บ่ทันเสถียร
เท่าบ่ทันเกษียณ มาคือเก่าเอา
ใครอยู่ในว่าเกษียณว่าบ่ทันเสถียรเลยดิอายุว่า
มันหมานเอา ผู้ต่อมาครับ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ต่อมาเนี่ยผู้หมวดวันลบครับ
หมวดลบหมวดลบ
หมวดลบยากปานใดก็มาผู้เก่านั่นแหละครับ
ยากโอ้ยากปานใดก็มา
ใส่น้ำกันจะว่าจำกันได้แล้วล่ะที่พวก FC ที่เขามาเมืองครับ
ทักทายเด้อไปใส่มาใส่เห็นกันก็ได้
ทักทายนะครับ แล้วก็ผมนั่นหนองให้นี่แหละครับ เอา
ทักทายในเด้
นี่แหละครับพื้นที่ที่ใส่มือนี่หมายที่ใส่มือนี่
อเห็นกัน
ทางพี่กับแมนทางบุญกับแมน ทางใต้ ลงไปทางบุญกับแมนครับพื้นที่ใส่หลายมือนี่ เอา จากน้อยก็สิเดินเลยครับมาฮอดแล้ว สวัสดีครับ หาอยู่หากินถิ่นวาปีครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดครับมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ มื้อนี้มาอ่างเก็บน้ำห้วยค้อคือเก่าครับ แต่ว่าลงคนละฝั่ง นะครับ แต่กี้สิลงฝั่ง พุ่นครับฝั่งข้างหน้าไปทางพุ่นแต่ว่ามื้อนี้มาลงฝั่งนี้ครับเบ็ดชุดเก่าครับ ลอยเก่าหลังคือเก่าครับเบ็ดหมานเบ็ดหมาน <laughs> เอาเนี่ยที่ใดมื้อนี้ก็คือ เนี่ยกิริดครับ เนี่ยกิริด เนี่ยกิริดนะครับเนี่ยเอา ก่อนสิรับชมก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นำครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับ ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกผู้ทุกคนขอบคุณจากใจของนั่นน้องให้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่สุดเลยครับเอา มาหอดมองแล้วก็ดีลุยเลยครับใส่เลยบัดนี้มาแรกแหกหมานครับหลังแรกแหกหมานใส่หนีเลยครับ นี่เลยนี่ เนี่ยจี้หลีดนะครับ หงายท้องขึ้นแล้วก็เสียบ ขนมันนี่แหละครับ ใส่ลอยน้ำไปครับ ใส่ลอยน้ำไว้ยังที่ หลังที่สองครับ หลังที่สองกับที่ใส่นี่แหละครับ เรียบร้อยครับ หลังที่สามครับ ใส่ตรงขามกันนี่แหละครับ หลังที่สามใส่นี่เลย ผู้หมวด มาพี่ มีแต่เบ็ดปูเขา หลังต่อไปก็ดิใส่ไปนี่แล้วครับเนี่ย
เริ่มจากไหนครับ
เริ่มหนีละไปนี่ละ มันมีแต่เงี้ยปูเหมือนทางนั่น
ครับ
ผู้หมวดมาทางพี่เพียงเพีย
ครับ
เพราะว่า อยู่นี่ก็เขาก็ซักเบ็ดไว้นี่ สิไปลงไปนี่เราก็สิขึ้นมานี่มันจะมีหม่องใส่บ่ เอา ใส่ไปเรื่อยๆ
ไปจังไหนก่อน
สิไปนี่ละโค้งขึ้นมานี่ละ
ขั้นนี้บอกขั้นขึ้นขั้นนั่นบอก
ฮะ
ผมสิไปจังไหนบัดนี้
นี่ไหมมาทางพี่ไหมลงไปพุ่น นี่ลงนี่ก็ได้เนี่ย
ฮะ
เอา ลองหามึงลองหามึง แต่ว่าทาง ลึกๆไปพุ่นจังไหนบุ หามึงเอาแต่ว่าเห็นแต่เงี้ย ปูเต็มอยู่ นี่แหละครับที่ใส่ไปนี่ ใส่ไปหอดเทิบพุ่นละครับแล้วก็สิใส่แถวนั้นแล้วก็สิโค้งขึ้นมานี่ครับ โค้งขึ้นมาน้ำมันนี่สิมีหม่องใส่บ่ มารอนี่เขาซักเบ็ดไว้ก็มีครับ เอา ขอใส่เบ็ดให้แล้วก่อนเด้อครับเด้อจังมาเบิ่งกันบัด จังมาติดตามผลงานตอนไล่กลับครับเอาช่วงนี้ใส่เบ็ดให้แล้วก่อนครับ นี่แหละครับพี่น้องหมายใส่เบ็ดมื้อนี้ครับ ปูนใส่มาแต่พุ่นครับพุ่น ต้นไม้นะ มาน้ำคู่นั่นคู่นั่นไปพุ่นครับพุ่น ปูนไปหอดเทิบพุ่นเลี้ยวขึ้นมาครับ เลี้ยวขึ้นมานี่ ใส่ไปนี่ครับใส่ไปนี่ แล้วก็ลงไปนี่ครับไปสุดจุหันแล้วก็มาแวะมาขั้นนี้ครับเนี่ย แวะมาขั้นนี้นี่ สองหลังสุดท้ายอยู่นี่ครับเนี่ย เอา มื้อนี้มีทั้งใส่เงียแล้วทั้งเสียบไว้เนาะครับเนาะ ว่ามันแต่เว้นอยู่ก็เลยเสียบ ไว้น้ำก็มีครับ เดี๋ยว ที่ยางกลับขึ้นไปใส่เงียไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ เอา แต่ว่าสินั่ง สิไปนั่งพักอยู่นี่จะเข้าก่อนจังสิ ใส่เงียต่อเนาะครับเนาะเอา จังมาลุ้นน้ำกันรอบยามบุญละครับ รอบไล่กลับนี่ก็ซ้ำไปใส่เงียซื่อๆละครับเอา จังมาลุ้นน้ำกันเนาะครับเนาะเอาหมานบ่หมาน รู้กันมื้อแลง <laughs> พี่น้องครับเวลา 6 โมงกว่าครับ 6 โมงกว่า มายามเบ็ดรอบแรกครับ เบิ่ง มีแต้มมีโตบ่ โอ้ เอา เนี่ยขี้หลีดเหลืออยู่ <laughs> เอาของมาหัน เป็นจังไดน้อแถวนี้ โอ้อันนี้ก็ของอยู่ เอาลอยอยู่นี่ ทางนี้เป็นจังได โอ้ทางนี้เงี้ยตาย เดี๋ยวสิเปลี่ยนเงี้ยก่อนเด้อครับเด้อ เปลี่ยนเงี้ยก่อน เอา แล้วก็ยามไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ บัดนี้จังมาเมืองครับ มาลุ้นน้ำกันครับ ยามเบ็ดรอบแรกนี่แหละ ครับหลังนี้ ถือแล้วครับนี่เป็นปลาคอครับ โอ้ย ของหญ้าจัว ตายแล้วครับ <laughs> เอา ผลเลยครับผลเลย เอา แต้มแรกแหกมันคือ ปลาคอน้อย <laughs> เอาเดี๋ยวต่อไปถือปลาคอใหญ่เด้อนี่ ตัวใหญ่ๆกว่าเก่า ใส่เงี้ยไว้บัดนี้ ครับพี่น้องครับ เวลา 3 ทุ่มครึ่งครับ มายามเบ็ดรอบที่สองครับ นี่ เอา จิหลีด ดินดีๆอยู่เอา หลังที่หนึ่ง ผ่าน <laughs> หลังนี้เป็นจังไหนเนี่ย โอ้หลังนี้ก็เหลืออยู่ครับ จิหลีดเหลืออยู่ หลังทางพี่เด้ จิหลีดคือขึ้นมาอยู่พี่ เอาลงไปลงไป <coughs> ลอยอยู่หันละเอา มานี่สิยามไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ มีแต้มมีโตสิไทยเบิ่งครับเอามาลุ้นน้ำกันครับมาลุ้นน้ำกัน รอบที่สองแล้ว หลังนี้โกงลงน้ำเลยครับ แต่ว่าหันบ่ติงครับ <laughs> เอ้ยคันมันมีโตก็มันตาย หรือว่าสั่นก็บ่มีครับบ่มีโตเอามาเมืองกันครับ มาลุ้นมาลุ้น มีแต้มมีโตบ่ โอ้มีอยู่ครับ มีอยู่ มีอยู่แต่ว่าหันตายคือว่านะครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้ยเนี่ย ใหญ่แต่ว่าหันตายครับเนี่ย เอา ตายก็เก็บนะครับโอ้เก็บครับเก็บ ครับพี่น้องครับเวลาตี 3 กว่าๆครับ มากู้เบ็ด รอบสุดท้ายแล้วครับ มากู้เบ็ดมากู้เบ็ด เอานี่ หมดเงี้ย เอา หลังแรก บ่มีหยัง <coughs> สองหลังต่อมาก็ซื่อๆอยู่ <laughs> เอา หมดเวลาแล้วล่ะกู้เลย เอามีแต้มมีโตสิ ไทยเบิ่งนะครับเด้อ เอา มาลุ้นนำกันครับมาลุ้นนำกัน หลังนี้มีอาการครับนี่ โอ้ดึง เบ็ดโกงไปน้ำดึงลงไป ของอยู่พุ่น เหลือบ่น้อเนาะ โอ้ยเหลืออยู่ครับแต่ว่าตาย โอ้ย นี่ครับ โอ้ เหลือแต่ว่าตายเอา เนี่ย เดี๋ยวจะเก็บเลยนะครับเด้อเนี่ย เก็บเลยเก็บเลยโอ้ เสียดายแต่ว่าเอา เห็ดปลาแดกก็ได้คือกันหรอวะ หลังนี้ดึงอยู่ครับนี่ดึงอยู่นี่ อุ้ยอุ้ยไปซ้ำ โอ้ยปลาคอหน่อย อุ้ย โอ้ มันสิว่าได้เป็นยังสีตัวนี้ไหม ดึงอยู่โดดไปเลยวะนี่ไหม เอ้า ขาดที่บ่แม่นของเฮา มาเมืองหลังนี่ครับพี่น้อง เบ็ดจุ่มลงไปในน้ำ เบ็ดเปียกๆอยู่ อุ้ยอยู่ ครับอยู่เนี่ย อยู่นี่ครับเนี่ย อู้ อ้าว ใครอยู่ครับเนี่ย ตัวใครอยู่ตัวงามอยู่ครับงามอยู่ เดี๋ยว ขึ้นไปโน่นอีกกัน เนี่ย เอานี่ครับเนี่ย โอ้เต็มกำอยู่ครับเต็มกำอยู่เนี่ย ใครอยู่เลยครับเนี่ย เอาเดี๋ยวจะเก็บเลยนะครับเนี่ย เก็บเลยครับ ไข่อยู่เลยครับเนี่ย ไข่อยู่สุกไข่อยู่ เก็บเลยนะครับเด้อ เก็บเลยครับ เก็บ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 เนี่ย หลังนี้ครับ หลังนี้ถือปลาคออยู่ครับเนี่ย โอ้ นี่ครับ ถือปลาคอน้อยเอา พอได้ปนอยู่ที่นี่ ขึ้นมาครับ นี่ เนี่ย เอา โอ้พอได้ปนอยู่แล้วครับเอา เก็บเลยเด้อครับเด้อ เก็บเลยเก็บเลยเอา พอได้ทำน้ำพริกกันเนี่ย